อุ๋งอิ๋งมาแล้วพี่น้องครับนี่ ตามด้วยแม่ฮักบุรีรัมย์ตามด้วยพ่อซีนแบก ได้กินเอ็มร้อยหกสิบพุทธเนี่ย
ห้าสิบ
สวัสดีครับ
ยายมาแล้วยายอยากจับมากเลย
สวัสดีครับครูลี เจ โอ วัน ไอ้น้องหาหมองจอดรถจอดละ พี่เอาหมองใดพ่อเอกพี่เอาหมองข้างสังกะสี ส่งลงกันเลยนะ พ่อแบทจอดนี่ก็ได้ ได้ได้ได้ สวัสดีครับพี่เบน
บอสโจอยู่เทพทนายไปรับเชิญรับโชว์
จังมาเอาเข้าทั้งขางดีกว่า ผมว่า หาคนเป็นไร นี่ละเอาเข้าคางนี่คางรถที่ซอนี่นี่คันดำนี่
อันนี้คือวน
เมียจะเสียบเขานี่เลย
พ่อนนท์
ฮะ
วนไปส่งหนองกันบ่ หรือว่าไปจอดนู่นเลย
ไปหาหมองจอดทั้งคุณละใกล้ๆ เพราะว่าน้องได้เอาของเอายังไรยัง
ตอนออกง่ายง่าย
ครับ
เต็มเต็ม
ไม่นี่ก็พวกไก่วัดจ้ะถือ
เต็มเต็ม
ถือเตี๋ย
โดนแดกเต็ม สองสามหนึ่ง ออกสองสองหนึ่งคนบ่สื่อหนึ่งสองหนึ่ง
ถือว่า เจ้าคือบ่ซื้อขึ้นซื้อลง
สวัสดีครับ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 คุณแม่
บีเนี่ยถ่ายรูปที่
ครับ
สวัสดีแม่ เอานะ
เขาจะมีมาลัยให้องค์
เคยว่าจะให้อุ๋งอิงแบบมาลัยนะอธิษฐานไว้
ขอไว้
สำเร็จนะ
ครับ วันนี้ก็เรียกหมานน้ำแล้วเราที่พี่จอสวัสดีครับ
เราเราสิพอได้บ่จ้ะ
ครับ
คนบ่เอาหนึ่งสองจมอยู่กันได้เจ้าของพลาดกันใช่เอ้ย
แต่
แม่อยู่ไสอยู่บ้านนี่บ่ครับ
อยู่บ้านกระเดือ กระเดืออยู่กระเดือ
อืม
ขอถ่ายรูปนำได้ไหมวะคะ
ได้ครับแม่
ถ่าย ไปถ่ายให้เนาะ
มาเดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้
โอ้ยใน ยูทูบ คืออ้วนแท้โตจริงคือหล่อแท้ เออเออ
อ่าคุณแม่มายืน
แม่
นำกันเลยครับ
ใกล้ๆเลย
มาบ่ถ่ายน้ำนี่มา หนึ่งสอง ครับขอบคุณครับ
ได้ยายได้ทายแล้วยาย
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายคลิปสวย
ขอบคุณครับ
อ้าวพนมไทยให้แน่เด้อ
ได้ครับ
เจ้าเจ้าเจ้า
ครับ
เอาไหม เอาใหม่ ไม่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 
ครับ
ทำไมไม่ติดน่ะ
ขอบคุณครับ ได้ครับ มาแล้วอุ๋งอิ๋ง พี่น้อง เอฟ ซี บอลอน น่าฮักเลยครับพี่น้องทั้งศรีสะเกษ
ยังแค่กับพ่อโจนะอยู่ไหน
สวัสดีจ้าเจอกันอีกแล้ว กันอยู่พัทยา
อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเฮา โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์
สาธุครับ
มือละมือรวยเนาะเบิ่งแต่โทรศัพท์ ว่าอ้วนเด้
เลยครับ
อะไรเท่าไหร่เองเหรอสูงไม่ถึงไหลเลย เซลฟี่เขากล้องเซลฟี่
รัก
มันเตี้ยอ้วนเนาะเป็นตัวใหญ่
ครับ
เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ
อย่าทิ้งอย่าปาลูกสาว
เป็นไงครับพี่น้องเห็นภาพนี้แล้วเป็นยังไงครับ
ช่วยกันนะคะรักลูกสาว ไม่บอกหรอกคนลูกน่ะบอก มันมันน้ำกันนะคะ ก็คุณยายแล้วมาถาม นะคะคุณยายมารอ นะคะน้องอลิสก็มารอจ้า น้องอลิสก็มารอ
ภาพแห่งความประทับใจ พ่อโจเราไปกรุงเทพครับ ครับ ครับแล้วบ่สบายนี่ครับว่าสบายอยู่คือเก่านะครับเสียงวันมีอยู่ ครับ สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดทุกท่านเลยนะครับเป็นเลยครับเห็นภาพแล้ว ประทับใจ
ให้ภาพมันบรรยายภาพมันบรรยาย
ครับ
ให้ภาพมันบรรยาย ภาพบรรยายครับ อธิบาย ทีนี้ถ่าย
เดี๋ยวกันใช้ยูโรนี่แหละครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับ เอาอีกจังน้อยก็ได้เช็คเสียงเช็ค sound แล้วครับ ตอนนี้กับภาพน่ารักน่ารัก ระหว่าง อุ๋งอิ๋งกับ เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสมีอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ